เล่าขานกันว่าขนาดโดนรุม10 ต่อ 1ยังรอดมาได้ ทั้งมีดไม้กระบอง ปืนลูกซองปืนพก ไม่มีเลือดตกยางออกให้เห็นแม้แต่น้อย ด้วยพุทธคุณอันลือลั่นและประสบการณ์อันลือเลื่อง จึงทำให้เหรียญของท่านทั้งสองเป็นที่หมายปองของนักเลงพระ ส่งผลให้ราคาค่านิยมสูงขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งปัจจุบันต้องพูดกันที่หลักแสน ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่ารูปแบบของเหรียญทั้งสองสำนัก คงความเป็นเอกลักษณ์ที่งดงาม ด้านศิลปะที่คนรุ่นใหม่ไม่อาจจะเลียนแบบได้ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ชื่อเสียงอาจจะดังกว่าหลวงพ่อไปล เพราะเหรียญของท่านติดอันดับ top five ชุดเบญจภาคีเหรียญ แต่เรื่องเวทวิทยาคมต้องบอกว่าข่มกันไม่ลง ชาวบางขุนเทียนและคนฝั่งธนบุรีต่างยกนิ้วให้ว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่ โดยเหรียญของหลวงพ่อไปลนั้นมีคำขวัญว่า